สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักการเกษตร และผู้ที่กำลังประสบปัญหาด้านการเกษตร ที่ไม่สามารถจะมีผลผลิตได้ตามที่ใจต้องการ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรนะครับหรือมิสเตอร์เวอร์แพนยังอยู่ที่นี่ครับ บ้านสำโรงเกียรติใต้อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษที่นี่นั้นพี่น้องเกษตรกรนั้นมีปัญหาด้านเกี่ยวกับทุเรียนโดยที่ใบของเขานั้นมีอาการเหลืองแล้วก็เรียกว่าดูแล้วไม่สบายใจ
ผมยังพาอาจารย์เลาะสวนทุเรียน ภูเขาไฟนะครับในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแต่ตอนนี้เราอยู่เกษตรกรที่ใช้แล้วดีนะครับใช้แล้วมีการแนะนำให้เพื่อนเกษตรกรใช้ต่อผมอยู่กับลุงโต้งนะครับแล้วลุงโต้งก็แนะนำให้ผมได้รู้จักกับพี่ก๊อตนะครับอยู่ข้างๆอาจารย์แล้วครับผมครับ
ครับ ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับได้รู้จักทั้งผู้ที่เป็นที่ปรึกษาด้านการเกษตรและเป็นผู้ที่เจ้าของสวน พี่ก๊อตครับมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
ครับผมชื่อนายนิรันดร์สติปันครับอายุ สี่สิบสอง ปี อยู่บ้านสำโรงเกียรติใต้อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ
พี่ก๊อตครับปลูกทุเรียนมา กี่ปีแล้วครับ
มาสี่ปีแล้วครับ
ดังนั้นทุเรียนเนี่ยมีต้นอายุเท่าไหร่บ้างครับ
มันมีสี่ปีกับหกปีครับปลูกไม่พร้อมกันครับ
ไม่พร้อมกันนะครับ
ครับ
แล้วหกปีนั้นมายังไงครับ
หกปีนั้นมันเศษว่างอยู่แต่มันไม่ได้ปลูกยางเลยปลูกแซมยางไว้ก่อนเลยครับ
ในพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สี่ไร่ครับ
สี่ไร่นะครับไอ้ตัวสี่ปีนั้นมีกี่ต้นครับ
มีแปดสิบต้นครับส่วนหกปีมีอยู่ยี่สิบต้นครับ
หกปี ยี่สิบต้นนะครับและตอนนั้นน่ะมันเกิดปัญหาอะไรกับทุเรียนสวนเราครับ
ทุเรียนมันไม่ค่อยสมบูรณ์ใบค่อนข้างเหลืองใส่ปุ๋ยไปก็ไม่ค่อยสวยงามครับ
และเราไปรู้จักกับคู่หูนี้ได้อย่างไรครับ
คู่หูนี้ผมพอดีผมมาเจอลุงโต้งไปทำงานกับลุงโต้งที่สวนทุเรียนแกก็แกแนะนำให้รู้จักครับ
รู้จักคู่หูกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
รู้จักสองเดือนครับผมได้ถามแกดูว่าแกใช้ปุ๋ยอะไรผมก็อยากใช้กับแกด้วยครับผม
ลุงโต้งครับ
ครับ
ตอนนั้นที่ลุงโต้งนะนะครับเข้ามาเห็นสวนเนี่ยตอนนั้นสวนมันเป็นยังไงครับ
โอ้มันผมมาดูเนาะมาดูครั้งแรกโอ้ใบมันไปไม่ได้ผมว่านะก็ลองเอาตัวนี้มาใช้ดูมันมันจะดีเด้มันไม่จุกจิกผมว่าไม่จุกจิกคือทั้งเปิดตาดอกทั้งทำใบทั้งลงดินระบบรากได้หมดนะผมว่าก็แนะนำให้น้องก๊อตเอามาใช้ไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นเอาตัวเดียวจบผมว่านะ
อ๋อ
เออ
แล้วตอนนั้นบอกวิธีเข้ามาด้วยไหมครับว่าวิธี
บอกครับบอก
ยังไงครับการผสมมันยังไงครับ
เออ เออถ้า เปิดตาดอกนี่ผมว่าใส่สี่สิบช้อนต่อน้ำสองร้อยลิตรแล้วก็ใส่ไซโตซานสองฝาสองร้อยซีซี
อืมยังไง
สมแล้วก็คนลงในถังถ้ามียาฆ่าแมลงแล้วก็ยาลายาอะไรใส่ลงไปด้วยด้วยกันเลยนะฉีดไปครั้งเดียวเลย
นั่นคือการแนะนำของเราส่วนของพี่ก๊อตนั้นปฏิบัติยังไงครับ
ครับ
ผมก็ใช้แบบแกบอกแหละครับลุงโต้งบอกว่าเจ็ดวันครั้งหนึ่งฉีดผมก็ฉีดเจ็ดวันครั้งตลอดครับ
อืม
ตอนนี้ผมอยากรู้สัมผัสแรกที่เราเริ่มฉีดครั้งแรกนะ เรามีความมั่นใจขนาดไหน
ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ทีแรกผมก็ลองใช้ดูพอใช้ไปใช้ไปตั้งแต่ทุเรียนยังไม่มีดอกใบมันก็เริ่มเขียวขึ้น
อืม
วันนี้ตาดอกมันก็เริ่มเริ่มมีดอกผมก็เลยไปเอากับแกมาอีกชุดหนึ่งครับ
โอ้ครับ
เพื่อใช้ต่อ
หลังจากพ่นครั้งแรกอะแล้วเรารู้สึกได้ตอนกี่วันว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง
ประมาณไม่นานครับประมาณสองวันก็ใบมันก็จะใสขึ้นไปเรื่อยๆครับ
สองวันนี้เราเห็นใบใสแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกครับนอกจากใบ ที่ใสขึ้น
ใบ ต้นพวก เวลาเรารดน้ำรดใดใบมันสดชื่นขึ้นครับผม
ใบจะสดชื่นขึ้นนะครับแล้วก็ มันตัวนี้ผมดูนี่นะครับที่เห็นในขณะนี้โอ้โหดอกมันเต็มเลยลูกมันเต็มเลยนะครับมันอย่างเนี้ยมันหมายความว่านี่ที่พี่เห็นเหมือนกับผมเห็นไหม
ก็เห็นครับเพราะว่าจับอยู่ทุกวันเลยครับดูทุกวันเลย
แล้วเราพ่นต่อมาอีกเท่าไหร่ครับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่แล้วมันตอบโจทย์นะครับ
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณสิบห้าวันอ่ะเห็นผลทันเห็นทันทีเลยครับพวกต้นพวกใบพวกดอกนี่มันออกมาเลยครับ
ต้นมันเป็นยังไงครับ
ต้นมันก็มันขยายขึ้นนะครับ
อืมดอกก็ออกมา
ดอกออกเยอะ
ดอกก็ พุ่งออก
เออ
พุ่งออกมานะครับ
มาครับ
ครับ
ส่วนใบนี้ก็เรียกว่า
ใบก็เข้มเป็นมัน
นี่นับถึงตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สองเดือนเห็นอะไรอีกครับ
สองเดือน ผมค่อนข้างว่าชัดเจนเลยว่าทุเรียนผมฟื้นสวยมากเลยครับ
เราเคยได้ผลมาก่อนไหมทุเรียนสี่ปีเนี่ย
สี่ปียังครับปีแรกเลยครับนี่
นี่คือปีแรก
นี่ปีแรก
นี่ปีแรกเลยครับ
นี่คือความหวังของเรา
ครับผม
ลุงโต้งครับ
ครับ
ถ้าเราเห็นอย่างนี้ในฐานะผู้ทำทุเรียนมาก่อนและเป็นผู้แนะนำเขาเนี่ยถ้าอย่างนี้คาดการณ์ได้ไหมครับว่าสี่ไร่เนี่ยที่เขามีทั้งหมดแปดสิบต้นเนี่ยปีนี้
ได้เลยครับปีนี้ได้ตังค์ครับปีนี้
ได้ตังค์นะครับ
ครับได้ตังค์ครับปีนี้
อย่างน้อยๆพี่โต้งคาดการณ์ได้ไหม
ประมาณหลักห้าครับ
ห้าหน่วยสิบร้อยพันหมื่น
ครับ
อย่างน้อยมีเป็นหลักหมื่นขึ้น
ครับ
ในกระเป๋าเนี่ยแน่นอนเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจที่พี่โต้งแนะนำให้ผมใช้ ปุ๋ยนี้ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ตอนเราปลูกยางนะนะครับที่เราคิดหันมาปลูกทุเรียนเนี่ยพี่ก๊อต
ครับผม
ตอนนั้นเราคิดยังไงครับ
ก็มันราคายางมันตกต่ำมันกรีดไปมันก็ไม่พอใช้ก็เลยเปลี่ยนดูเขาว่าทุเรียนราคาดีผมก็ไปรับจ้างลุงโต้งประจำที่สวนลุงโต้งก็เลยลองตัดสินใจโค่นยางแล้วมาปลูกทุเรียนดูครับ
พี่เขาผ่านการใช้มาสองเดือนเนาะใช้แบบสม่ำเสมอ
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใช้คู่หูของเราแบบสม่ำเสมอต่อเนื่องไปจนถึง ก่อนการเก็บเกี่ยวเนี่ยผมคิดว่า ไม่แค่หลักห้าหลักนะมันอาจจะได้ถึงหกหลักนะครับผมเดี๋ยวแล้วยิ่งมียิ่งมีที่ปรึกษาดีด้วย
ครับ
ผมคาด
ครับผม
นะครับ
การณ์ผมคาดการณ์
คาดการณ์ใช่ไหมครับยิ่งมีที่ปรึกษาดีด้วยผมคิดว่ามันน่าจะอัพขึ้นมากกว่านี้
เออคาดการณ์ เออ
ครับ
นะครับครับจากความสวยงามที่มีครับผมครับ
อืม
แต่พี่น้องเกษตรกรครับเราไม่ใช่ว่า พอมาบอกว่าดีแล้ว เราไม่ติดตามต่อนะครับแต่ละอย่างละอย่างเนี่ยเราจะมีหวนกลับมาเพื่อการติดตาม
ผมก็อยากฝากสำหรับเกษตรกรมือใหม่อย่างผมนะครับ ผมลองใช้แล้วใช้ดีใช้ได้ดีจริงๆครับ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
อ่า
สั้นๆและได้ใจความนั่นคือหัวใจนะครับ ถามลุงโต้ง สุดท้าย ลุงโต้งอยากจะบอกอะไรกับผู้ที่เป็นเกษตรมือใหม่ทั้งหลายทั่วประเทศเรียนเชิญครับ
โอ้อยากให้ ชาวเกษตรทุกท่านหันมาลองใช้เวอร์แพนไทโตซานลองเข้ามาเปิดใจทุกท่านเข้ามาเปิดใจแล้วก็ถ้าดีไม่ดีมันจะตอบโจทย์ของมันเองนะปุ๋ยเวอร์แพนมาลองทดลองดู
ครับ
และนั่นคือความมั่นใจของที่ปรึกษาเกษตรกร พร้อมด้วยผู้ที่เป็นเจ้าของสวนนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่เกษตรกรครับผู้ที่รักการเกษตรและอยากให้ผลผลิตของตัวเองนั้นเพิ่มและมีคุณภาพนะครับวันนี้แค่เริ่มต้นแค่สองเดือนนะครับแต่ก็มีความมั่นใจ ต่อการที่เขาจะเห็นผลผลิตเขาและรายได้ของเขาในวันข้างหน้า วันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างต้นแบบของผู้ที่กล้าและทดลองใช้คู่หูมหัศจรรย์ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้ให้ข้อคิดดีๆแก่พี่น้องเกษตรกรขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
และวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตร จะพาท่านไปทุกที่เพื่อช่วยเหลือและต่อเติมเสริมแต่งเติมเต็มสำหรับเกษตรกรทั้งมือใหม่มือเก่าที่ยังไม่รู้ว่า ผลผลิตของท่านนั้นจะเต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพและก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตของท่านพิชิตเงินล้านแน่นอนใช้แล้วดีครับใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้วันนี้ผมทั้งสี่ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันสวนอื่นต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าแพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ด้วย
ช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้